โอเคท่านผู้ชมอยู่กับ map อะงัดข้อเวอร์ชันสองอะ map นี้คือที่จริงผมจะไม่เล่นแล้วแล้วนะ อันนี้อันนี้คือหน้าปก คือหน้าปกมันโคตรใจเกเรเลย <laughs> ทุกคนเข้าใจใช่ไหมผมก็เลยเล่น map นี้ แล้ว map นี้คือ ตอนแรกมันน่าจะมีอีก map หนึ่งนะ แต่ map นี้เขาน่าจะเอ่อได้แรงบันดาลใจแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วออกทำออกมาดีกว่า คนก็เลยเล่นเอ่อเยอะกว่า วิธีเล่น map นี้คือ มันจะไม่ให้คุณเลือกนะฮะสามอันนะฮะว่าคุณจะเอาอันนี้ ไม่แบบที่ฟาร์มนะ เอาเอาต่อยนะฮะ หรือจะเอาเป็นไอตัวยกน้ำหนัก หรือเอาเป็นไอตัวคลิปใช่ปะจะไม่ผิดไอตัวนี้มันน่าจะกดนะ ถ้าจะไม่ผิดหรือให้เออน่าจะใช่เนี่ยไอตัวเนี้ยอ่าใช่ใช่มันกดมันกด ใช่ไหมแล้วตอนแรกทุกคนก็จะแบบปลดล็อกแค่แบบหนึ่งกิโลแล้วก็ยกไปเรื่อยๆ ผมแนะนำนะให้ทุกคนแบบยกไปเรื่อยๆแล้วก็เปิดสัตว์เลี้ยงใช่ใช่ใช่จากการที่ผมมาเป็น สิบสอง บี ได้คือผมไป เออมา เอ เอฟ เค กดเออ เอ เอฟ เค สู้ฮะ เอ เอฟ เค ไปงัดคอกับไอ้พวกหานี้ฮะ แล้วก็สุ่มไข่ของโลกถัดไปใช่ มันก็เลยทำให้แบบผมโคตรโกงเลยทุกคนเข้าใจใช่ไหม อันนี้คือโลกหนึ่งฮะ โลกต่อไปมันต้องใช้แบบ เออประมาณนี้แหละ ใช่ใช่ใช่แล้วไอ้บอลนี้คือผมแบบเอามันแบบโคตร easy ทุกคนดูนะ ปุ่ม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 เรียบร้อยชนะ <laughs> แบบไม่ต้องคิดอะไรมากเลย ทุกคนดูสัตว์เลี้ยงสกอร์อุ้ยตัวนี้ผมรวมรวมได้แล้วนี่ว่ะหูแต่ละตัว เนี่ยอันนี้คือตัวที่ผมใส่อยู่ปัจจุบันฮะยี่สิบสองโหทุกคนทุกคนทุกคนดูมันคูณ โอ้โหโคตร โอ พี ที่ที่จริงมันไม่ได้คูณเยอะกว่าผมใช้น้ำยาเอิมเนี่ยพวกเนี้ยไอไอพวก Change Golden อะคือมันจะมีโอกาสยังไงสองไม่มันจะมีโอกาสอะแต่ผมไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ มันจะมีโอกาสแบบเป็น Golden เป็นระดับวอยระดับวอยที่ผมใช้อยู่ ใช่ใช่ใช่แล้วก็มีพวกรับประจำวันผมมัน bug ฮะหรืออะไรไม่รู้ฮะ รับไปในภายหลัง ใช่ มันน่าจะ bug แหละ ผมจะพาไปดูโลกต่อไปกันนะฮะ แล้วก็จะมีปุ่ม rebirth ใช่ใช่ใช่ผมผมยังขี้เกียจ rebirth ฮะ มันก็จะมีที่ทำ golden บอกเลยนะว่า ฟาร์มโคตรยาก ทุกคนดูนะ ดูมันบวกนะมาดูมันบวก ประมาณแปดหมื่นอะแล้วผม เอ เอฟ เค ฟาร์มประมาณแปดชั่วโมงยันเช้าอะได้ประมาณสิบกว่า B อะจำได้อะโคตร fuck อะคือแบบตอนนั้นสัตว์เลี้ยงผมมันแค่คูณแค่หลักห้าสิบเอง ใช่ใช่ใช่แล้วก็ฟาร์มไปตรงเนี้ย ฟาร์มไปตรงเนี้ยไปประมาณแปดชั่วโมงอะ <laughs> ได้ประมาณสิบกว่า B ถือว่าโคตรน้อย อือฮึเนี่ยผมบอกเลย ใช้เวลาประมาณจากที่ผมคาดการณ์นะ ใช้เวลาประมาณสิบสี่วันนะฮะเพื่อไปสู้กับไอ้ตัวห่านี้ แต่มันยากไงทุกคนเข้าใจใช่ไหมเนี่ยผมสู้ได้แค่ไอ้ตัวห่าเนี่ยมันบวกประมาณจำไม่ได้แล้วต้องต้องลองงัดข้อมันใหม่ มาผมโมโมม easy ได้ได้ประมาณ เอออ้าวตอนแรกมันได้ประมาณหกหมื่นไม่ใช่หรอเอ้ยหกแสนไม่จำจำไม่ได้อ่ะ ใช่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 มาอ่ะผมต้องแคปหน้าจอก่อนนะครับ นะครับ เฮ้ยไอไอไอคำว่าสู้มันบังเข้าใจใช่ไหมสัตว์เลี้ยงก็ได้บัง เฮ้ยมันบังนะเนี่ย มันมันมีตัวหนังสือเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวค่อยไปแคปที่หลังก็ได้ ไอ้นี้คือจะเป็นตัวยก strength นะฮะผมไม่ค่อยฟาร์มอ่ะมัน ผมขี้เกียจฟาร์มนะฮะบวกทีละแสนเลยทุกคนดู แต่ประเด็นคือแบบ ทุกคนเข้าใจใช่ไหม บวกทีละแสนก็จริงบวกทีละแสนก็จริงแต่มันแบบฟาร์มนาน เออแล้วผมก็ขี้เกียจฟาร์มด้วย เอ้ไอ้ตอนแรก ไอ้ตอนแรกไอ้ที่ฟาร์มฟาร์มของไอ้นี่นะไอ้ฟาร์มต่อยอะตอนแรกมันเป็นฟาร์ม speed นะ ใช่ถ้าใครแบบ เล่นมานานแล้ว เอามาเล่นมาแต่ตอนแรกๆเออ อันนี้คือทุกคนดูผมฟาร์มเอิม เออทุกคนเห็นเห็นถ้วยรางวัลใช่ไหม สี่ร้อย เอ็ม คือผม <laughs> ฟาร์มเยอะเกิน ฟาร์มเยอะเกินจนแบบ ยังไงฟาร์มเยอะแล้วไม่รู้จะเอาไปทำอะไรผมจะรอเปิดด่านต่อไปแต่มันยากไงเขาตัวเข้าใจใช่ไหม มาลองสุ่ม spin กันนะครับสุ่ม spin นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขอร้องผมเล่นเกมนี้ประมาณล้านกว่ารอบแล้ว โอเค ไปไกลซะ ผมอยาก rebirth นะแต่ขี้เกียจฟาร์ม แต่มันจะแบบ โหย ผมเออผมขี้เกียจแหละผมไม่อยากอะผมไม่อยากฟาร์มใหม่ แต่มันจะเพิ่มคูณไงมันไม่ใช่เพิ่มแบบคูณหนึ่งคูณสองคูณสามอย่างเงี้ยมันแบบเปอร์เซ็นต์อะมันมันยากเขาทุนเข้าใจใช่ปะ เออ มาเคมไอ้พวกนี้ไอ้ไอ้นี่อย่าไปเคมนะไอ้อันที่สี่หรือถ้าทุกคนเล่นแรกๆก็เคมมาเลยเพราะมันจะสุ่ม สุ่มของอะไรไม่รู้ใช่ มันจะเป็นสุ่มไข่อ่ะเออ เนี่ยผมอยากไปอันนี้ให้ได้แต่มันต้องชนะชนะไอ้ตัวหาเนี่ยผมไม่อยากชนะ เข้าใจใช่ปะ สุดยากนะต่อไปฮะหัวหน้าสุดท้ายเป็น robot เลยวะ แล้วด่านต่อไปเป็นอันไหนวะนั่นน่ะ มันมันน่าจะมีด่านต่อไป ทนทนเร็วดิบอท เนี่ยมันฟาร์มได้จริงนะทุกคนดู แค่แค่สองร้อยบีเอง ใช่ อ๋อนี่ชนะ อ๋อนึกว่าสเต็งอ๋อมันเป็นค่าชนะนี่เอง วุ้แต่แต่ฟาร์มเป็น เป็นเกือบหลักทีก็ถือว่ายาก หรือแบบซื้อเกมพาได้แต่ผมไม่มีตังค์นะฮะ ผมก็ไม่อยากซื้อเลยไม่อยากเปลืองเงินตนเองนะฮะ ส่วนดูราคาของ มันทำแบบ ออกมาได้แบบแดกเงินผม โดยเฉพาะเลยโดนดู บัคไข่โชคเก้าสิบเก้าฟรีเอลต้าไม่รู้แบบเหมือนมีแบบโปรโมชั่นโคตรสุดยอดโทนต้องดูนี่ โทนดู ทรัพยาภาพอะไร ซักซักยาภาพ แบบโดนโดนเห็นไอ้ไอ้ที่มันเป็นแบบหนึ่งเก้าเก้า Robux ใช่ไหมทุกคนดู เก้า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  โอ้ยเห็นแบบอยากซื้อมาก แต่มันแบบยังไงอะคือผมไม่ เพราะว่าแบบนี้มัน มันยังไงอะมันไม่รู้ยังไง ผมไม่รู้ผมไม่อยากเติม map เนี่ยคือแบบ map มันดีนะแต่มันเป็น map ยังไงไม่รู้อะผมไม่สามารถอธิบายถูก อืมผมไม่อยากเติม map เนี่ย คือ map มันดีนะ แต่แบบคนสร้างมันน่าจะคนเดียวกันแหละ ทำให้ผมมันรู้สึกแปลกๆอะเออ เพราะแบบพวกนี้มันมันผมดูว่ามันเหมือนแบบ map กากๆเออผมไม่แน่ใจนะ เออแต่ map กากเออแต่ผมก็เล่น ผมขอบอกไอ้ตัว เอส พี ที เอส N คือผมเลิกเลิกฟาร์มแล้วนะ จะเล่นอย่างเดียวใช่ มา ห้า เอ็ม โหบวก สองร้อยยี่สิบห้า โคตรนาน อันนี้อะไรอะรวม golden เหรอ โอ้โหโอกาส เห็นโอกาสแล้วแบบช็อกเลย โอกาสแบบน้อยน้อยมาก เอ้ย เดี๋ยวทำไมผม equip เอ่อทำไมผม equip ได้หลายอันเลยวะ หรือมัน bug แล้วก็ปิดอย่างนี้ใช่ไหม What the เดี๋ยวทำไมผม equip อันนี้ด้วย อ้าว เกม bug ฮะ มา เอ้ยอะไรอะ อะไรให้อะไรอะ อันนี้คือแบบมีคนมาถามผมนะฮะ อะไรอะไรอะไร อะไรฮะให้ให้กลับฮะ สวัสดีเพื่อน ถามว่า watch ถามอะไรเพื่อน คือแบบมันชอบมีคนถามแบบ สวัสดีอะไรอะ แอมบัฟ อ๋อ โออันนี้คือแบบไร้สาระนะฮะ ผมมาบอกใช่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  เนี่ยผมพี่เกียจต่อยไอ้กระสอบทรายนี่ไง ตัวนูมแบบผมผมขี้เกียจ เอ เอฟ เค แล้วแล้วแบบ ไอตัวโปรแกรม เอ เอฟ เค มันแบบหนึ่งรหัสได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหม ผมขี้เกียจสร้างรหัส คือผมก็อยากผมก็อยากเติมนะ แบบไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เติม Roblox เติมไปแอป เอ เอฟ เค อะแบบ เอ เอฟ เค ปิดหน้าจอได้ คือผมก็อยากนะแต่มันราคาหนึ่งร้อยห้าสิบไง คือทุกคนเข้าใจเงินเงินผมไหม คือแบบผมไม่ได้เอาเงินมา easy นะเว้ย ใช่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  เงินเก็บผมคือแบบน้อยมากอะบอกเลย โอเคฮะ เพราะว่าผมเอาเงินมาวันละโรงเรียนประมาณห้าสิบเอง ถือว่าน้อย แบบเห็นเพื่อนผมเอามาวันละร้อยแบบ โอ้ยแบ่งด้วยแบ่งด้วยแบ่งด้วย อื้อหืออยาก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 ได้เงินเพื่อนเลย มามาต่อหยุดเออปัญญาอ่อนแล้วนะ ไปกลับไปที่โรงเรียนกันนะฮะ กลับไปฮะ มาดูว่าอันสุดท้ายบอกที่เราเท่าไหร่ โอ้โห ประมาณห้าหมื่น เออ คือก็เพราะว่าสัตว์เลี้ยงผมมันแล้วก็บวกกับไอ้ไอ้ rebirth ด้วย คือมีมีเพียงเท่านี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะฮะ โอเค map นี้มีเพียงเท่านี้ไอตัวรหัสนี้ผมไม่รู้การเกิดใหม่เอ้ยขี้เกียจอันนี้อันนี้ผมไม่รู้ว่าซับ ดูดู เนี่ยมันมันมีเพื่ออะไรอะดูดูราคาอย่างถูก เชิญอันนี้ไม่รู้เอาไว้เชิญเพื่อนมาเล่นกับเรา วี ไอ พี คูณสามรายได้จากการฝึกอบรม หนึ่งร้อยห้าสิบต่อวัน ว้าว ไอ้ตรง วี ไอ พี มันคุ้มที่ว่าเออมันคูณสามนี่แหละ ถือว่า epic อยู่ ประเด็นคือผมไม่มี Robux แล้วผมบ่มีเงิน เกมนี้ใช่ไหมบอกเลยนะ ถ้าทุกคนออกเกมเข้าใหม่ไอ้ตัวนี้จะ reset หมดเลยของขวัญฟรี เออ ถือว่าไม่ดีสำหรับบางคน เชสเซอร์ โอ้โห auto fighting แล้วก็อันนี้เป็นอัตโนมัติ อ่า กิฟ ผมอ่านไม่ถูกเหมือนกัน กิฟอ่านอ่านไม่ได้ไงเนี่ย อ่า ฝึกมือดิ อ่า ฝึกไม่ได้ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมขอลองฝึกใหม่ อ๋อ ผมได้แค่อันนี้ สี่สิบเจ็ด น่าจะฝึกแล้วมันน่าจะแบบรวมพลังแล้วก็วิทย์แล้วก็มาไอ้พวกค่ายพวกหาอันนี้ได้อะแต่ผมขี้เกียจไง คนเข้าใจใช่ไหมคือแบบมัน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 ยาก โอ้ยสัตว์เลี้ยงมันโกงกว่าผมอีก สัตว์เลี้ยงมันเป็นตัวหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะฮะ อ้าวออกไปหาเอ้ยหนึ่งเปอร์เซ็นต์หรือแปดเปอร์เซ็นต์วะ เนี่ยน่าจะเป็นในตัวแปดเปอร์เซ็นต์อะโอ้โหถือว่าแบบ เฮ้ยหรือตัวหนึ่งเปอร์เซ็นต์เออนี่ผมไม่รู้โอเคทุกคนผมต้องขอทำผู้ชมแค่นี้แหละเพราะ map นี้นะฮะบอกเลยนะครับ ถ้าช่วงนี้ผมไม่ได้อัดคลิปผมต้องขออภัยด้วยพอดีว่ามีงานคอมของเพื่อนนะ แล้วก็เรียนพิเศษอีกจุกจุกแล้วก็คุยกับเพื่อนอีก very good นะฮะ <laughs> ถือว่า epic มากเลยนะฮะโอเคทุกคนผลผล โอเคทุกคนผมต้องขอ bye bye ท่านผู้ชมแค่นี้แหละ bye bye กันนะฮะ